สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หมอเรวัตหนุนพรบสมรสเท่าเทียมพรรคก้าวไกล ชี้ควรแก้ให้เท่าเทียมทั้งหมด แนะยอมรับความแตกต่างในเรื่องเพศ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ที่รัฐสภา นายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สส.บัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย อภิปรายสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติ พรบสมรสเท่าเทียม ของพรรคก้าวไกล ว่า วรรคทองของกฤษณมูรติ นักปรัชญาชาวอินเดีย ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ หากมนุษย์ไม่มีเสรีภาพก็คงจะไม่มีความสุขนายแพทย์เรวัตกล่าวถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในเรื่องของการสมรส โดยมีผู้นำเสนอร่างพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวเข้ามา4ร่าง โดยเห็นว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันบางประการ แต่กระนั้นนายแพทย์เรวัตกล่าวว่ายืนยันที่จะสนับสนุนพรบสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกล ให้เหตุผลว่าเพิ่งจะเรื่องของ LGBTQ ในปี 2562 หลังจากที่ได้รับเลือกให้ไปประชุมตามสถานศึกษารวมถึงสถานีโทรทัศน์ ทำให้ต้องไปศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ LGBTQ ต้องสัมภาษณ์คนรุ่นใหม่ ทำให้เข้าใจและรู้สึกเห็นอกเห็นใจว่าเขาต้องอยู่ร่วมกับเราในสังคมโดยไม่เท่าเทียมกันนายแพทย์เรวัตกล่าวว่าหลังจากได้มีความเข้าใจได้ร่วมต่อสู้ LGBTQ มาตั้งแต่นั้นในเวทีดีเบตในปีพุทธศักราช 2562 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไทยรัฐทีวี และสถานที่อื่นๆ ตนเคยนำเสนอแนวคิดที่ทะลุกำแพงรวมถึงพูดถึงอนาคตอาจจะไม่มีคำไม่มีเพศนำหน้าชื่อนั่นคืออนาคตที่โลกก้าวหน้าจะไม่มีความเหลื่อมล้ำของความหลากหลายทางเพศจึงเป็นเหตุผลให้มาสนับสนุนพรบสมรสเท่าเทียม นายแพทย์เรวัตกล่าวว่าในเวทีดีเบตกลุ่ม LGBTQ ได้พยายามเรียกร้องสิทธิของกลุ่มในเรื่องของคู่ชีวิตหากขยับทีละขั้นอาจใช้เวลานาน ฉะนั้นเมื่อจะแก้กฎหมายเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ควรแก้อย่างเต็มที่ออกมาในรูปแบบของการสมรสเท่าเทียม เป็นความคิดที่ก้าวหน้า เรื่องของเพศสภาพ ณ ปัจจุบันมีความหลากหลาย บางท่านอาจตามไม่ทัน แต่อยากขอให้มีความเข้าใจและสนับสนุน ไม่อยากเอาเรื่องเพศสภาพเป็นเรื่องของการกดทับ ควรให้ความเท่าเทียมในกฎหมายผมจึงขอสนับสนุนพรบของพรรคก้าวไกล นายแพทย์เรวัตกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ